สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วในสัปดาห์นี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันอยู่ในหน่วยที่ 12 อาหารดีมีประโยชน์ค่ะ
และในวันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมการประกอบอาหารมาให้เด็กๆได้ดูด้วยค่ะ คงเป็นเมนูที่เด็กๆชอบแน่เลย กับเมนู
ไข่เจียวทรงเครื่องค่ะ ค่ะ และก่อนที่เราจะไปประกอบอาหารกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเด็กๆ และผู้ปกครองเนี่ยจะต้องเตรียมอุปกรณ์และวัตถุดิบอะไรกันบ้าง
และในวันนี้เราก็มีวิทยากรพิเศษที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับวัตถุดิบและอุปกรณ์ในภาคภาษาอังกฤษให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยค่ะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ หน่วยการเรียนของเราก็คือหน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะสำหรับอาหารที่จะเอามาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูง่ายๆ เราเรียกว่าไข่เจียวทรงเครื่องค่ะ ภาษาอังกฤษคือ omelette นะคะ ก่อนที่จะมาดูว่าไข่เจียวทรงเครื่องเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง เรามาดูกันก่อนนะคะว่ามีอุปกรณ์วัตถุดิบที่เรามาใช้อะไรบ้างนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาดูอันแรกเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ สิ่งแรกที่เรามาใช้นะคะ วัตถุดิบแรกก็คือไข่ค่ะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า egg ออกเสียง egg egg ไข่ ถัดมาคือหอมใหญ่ค่ะ เราเรียกว่า onion นะคะ เสียง onion นะคะ ถัดไปเป็นหัวหอมเหมือนกัน แต่เป็นหอมแดงนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นี่ก็เรียกว่า onion เช่นเดียวกันนะคะ ผักที่เราจะใส่เป็นลำดับต่อไปก็คือ carrot นะคะ carrot ถัดไปนะคะ ผักพื้นบ้านที่เราใช้คือตำลึงค่ะ ภาษาอังกฤษคือ gourd นะคะ ในส่วนที่เราจะใช้ที่เป็นผักก็หมดไปแล้วนะคะ ทีนี้เครื่องปรุงหรือ ส่วนผสมที่เราจะเอามาทอดไข่นะคะอันแรกเลยก็คือน้ำมันนะคะลูกน้ำมันพืชเราเรียกว่า oil นะคะ และตามด้วย ซอสถั่วเหลืองค่ะ เพื่อปรุงรสชาตินะคะ เราเรียกว่า soy sauce นะคะ ภาษาอังกฤษคือ soy sauce และสุดท้ายเลยที่เราใช้ก็คือน้ำปลาค่ะ แต่อย่าใส่เยอะนะคะ มันจะเค็มมากเลยนะคะ น้ำปลาภาษาอังกฤษเรียกว่า fish sauce ค่ะ fish sauce ค่ะ ค่ะ และเราจะมาทบทวนคำศัพท์กันนะคะว่าสิ่งที่เราใช้มีอะไรบ้างจากเมื่อสักครู่นี้นะคะ สิ่งนี้เรียกว่า egg นะคะ egg egg onion มาคือ carrot and garlic and oil soy sauce soy sauce fish sauce fish sauce ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นส่วนผสมที่เราจะเอามาทำออมเล็ตนะคะ ไข่เจียวของพวกเรานั่นเอง วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาแนะนำคำศัพท์ภาษาอังกฤษนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ และวันหน้ามีโอกาสใหม่เราจะได้มาเจอกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ goodbye ค่ะ สวัสดีค่ะ